เครื่องตรวจน้ำตาลจำเป็นกับผมมากเพราะด้วยความที่อายุมาก หมอสั่งคุมน้ำตาลไม่ให้เกินกำหนดผมจึงจำเป็นต้องมีเครื่องตรวจส่วนตัวผมใช้เครื่องตรวจน้ำตาลมาตลอดขอแนะนำเครื่องนี้มีคุณภาพ ราคาโอเคมากจับต้องได้ตรวจแม่นยำมาดูกันครับในแต่ละกล่องนี้มีอะไรบ้างเริ่มกล่องนี้เลย มีเครื่องตรวจ มีปากมีปากกา มีตาล แกะใส่ได้เลย ส่วนกล่องนี้เป็นแผ่นเทสมีสองกระปุกห้าสิบแผ่น ส่วนกล่องสุดท้ายนี้เป็นเข็มมีห้าสิบอัน เริ่มตรวจกันเลยครับ ล้างมือใส่ก่อนหยิบปากกาถอดฝาครอบปากกาออก หยิบเข็มใส่ดันให้สุดบิดแล้วดึงปลอกออก ใส่ฝาครอบเข้าที่ตรงนี้สามารถปรับความลึกของการเจาะได้ หลังจากนั้นให้ดึงฝาครอบสปริงแล้วปล่อย เตรียมแผ่นเทสใส่เครื่อง ตรงนี้ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง วางเข็มลงบนนิ้วแล้วกดปุ่มได้เลย รอห้าวินาที หน้าจอ ก็นับถอยหลังแล้วแสดงผลแค่นี้เองเราก็รู้ผลตรวจระดับน้ำตาลง่ายมากๆลองใช้ดูนะครับ